สวัสดีครับ Hroyrang สตูดิโอสลัดเน่าเล่าข่าว วันนี้มาดูมาตรการตอบโต้กับประธานาธิบดีทรัมป์ที่ทำกับประเทศร้อยประเทศทั่วโลกนะครับทรัมป์เขาเรียกว่าวันที่ สอง เมษายนนั้น คือวันปลดแอกอเมริกา หรือ Liberation Day นะครับ แล้วมาดูว่าไทยได้รับผลกระทบยังไงบ้าง โอ้โห เรื่องราวแบบนี้เรียกว่าแตกตื่นยังกับแผ่นดินไหวเลย แล้วนี่แถมยังเขย่าไปทั่วโลกอีกต่างหากร้อยประเทศทั่วโลกโดนขึ้นภาษีซึ่งจากเดิมเนี่ยมันก็ขึ้นมาแล้วขยักหนึ่งขึ้นเพิ่มไปอีก วันแรกเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเปิดมาสามสิบหกเอาแต่คิดไปคิดมาแบ่งโบอีกหนึ่งกลายเป็นสามสิบเจ็ดไอ้โดนัลด์ทรัมป์นี่เวลาขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยทั่วโลกเนี่ยก็ตกใจอยู่แล้วนะยังสงสัยว่าคนอเมริกาเนี่ยเลือกแบบนี้ได้ยังไง แล้วยิ่งเจอมาตรการตอบโต้ทางภาษีนี่ยิ่งตกใจกันเข้าไปใหญ่ เพราะว่าประเทศทั้งหลายที่ได้เปรียบการค้าทางดุลกับอเมริกาเนี่ยจะโดนกันทั้งหมด แล้วก็ประเทศไทยก็ไม่เว้นด้วย อเมริกาบอกการเก็บภาษีแล้วก็ตั้งกำแพงภาษีทางการค้า เขาบอกของไทยเนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ มันเอาอะไรมาคิดวะ แม่งมีลดราคาอีก ลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็น่าจะเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าไปดูตัวเลขคำนวณใหม่กลายเป็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไอ้ทรัมป์มันบอกว่าพวกเขาทำกับเรา เราก็ต้องทำกับพวกเขา นี่คือคำพูดของโดนัลด์ทรัมป์ อัตราภาษีที่ประเทศอื่นเก็บกับสหรัฐอเมริกาทำได้รวมถึงค่าบิดเบือนทางค่าเงิน และอุปสรรคทางการค้าอย่างเช่นแวตในสหภาพยุโรป เพราะฉะนั้นจีนก็เลยโดนหนักที่สุด จะมีภาษีใหม่อีก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่มจากเดิม เพิ่มเติมจากภาษีเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับสินค้าจากจีนทำให้รวมทั้งหมดก็คือ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เรียกว่าโดนหมด ไอ้ทรัมป์นี่มันฟาดหมดไม่สนลูกใคร แล้วไอ้ที่น่าขบขันที่สุดก็คือ ไอ้ประเทศที่มันมีแต่เกาะไม่มีคนศึกมีแต่เพนกวิน เพนกวินก็โดนเก็บภาษีครับ แบบนี้ ไอ้ทรัมป์มึงเก็บภาษีเพนกวิน ประกาศของทรัมป์นี่โดนกันร้อยประเทศ อย่างที่ได้บอกไปแล้ว เกาะร้างห่างไกลอย่างเฮิร์ตไอแลนด์และแมคโดนัลล์ไอแลนด์ ซึ่งมันเป็นเกาะภูเขาไฟ มีแต่ธารน้ำแข็งอยู่ใกล้ทวีปแอนตาร์กติกา ซึ่งมันไม่มีคนอยู่เลย มีแต่เพนกวิน แล้วก็แมวน้ำ ไม่มีท่าเรือ ไม่มีสนามบิน นายกรัฐมนตรีออสเตรเลีย แอนโทนี อาบาเนซี บอกว่าตอนนี้คงไม่มีที่ไหนในโลกที่ปลอดภัยจากภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ นายกรัฐมนตรีออสเตรเลียบอกว่าภาษีของทรัมป์นั้นขาดตรรกะรองรับ และเพื่อนกันเขาไม่ทำกันแบบนี้ ญี่ปุ่นเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของอเมริกา บอกว่ามาตรการนี้กระทบกับความสัมพันธ์ของญี่ปุ่นอเมริกาอย่างรุนแรง ในขณะที่แคนาดากับเม็กซิโกโดนหึ่มหึ่มหึ่มไปแล้ว ซึ่งเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของอเมริกา ถูกเรียกเก็บภาษีไปแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากสินค้าหลายรายการ ปรากฏว่ารอดจากครั้งนี้ครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องแม้กระทั่งเกาะเพนกวินยังโดนเลย ตกลงตัวเลขที่เขาอ้างอิงตามตารางที่เขาเอาชาร์ตมาถือเนี่ย มันมั่วหรือเปล่า มันก็ต้องมั่ว ไม่ใช่มั่ว บางประเทศ มั่วทุกประเทศ แล้วแต่จะคิดเองเลย โดยเฉพาะไอ้สองเกาะที่มีแต่เพนกวินกับแมวน้ำเนี่ย มันบอกว่าไอ้สองเกาะเนี่ยมีส่งของไปอเมริกาด้วยเฮ้ยเพนกวินมึงผลิตอะไรไอ้แมวน้ำมึงผลิตอะไรส่งไปอเมริกาวะจริงๆนะไอ้สองเกาะเนี่ยมันไม่มีสิ่งปลูกสร้างไม่มีคนและมันมีข้อมูลส่งออกไปอเมริกาได้ด้วยเหรออ้าวไอ้ทรัมป์มันไปได้ข้อมูลมาจากธนาคารโลกปี สองพันยี่สิบสอง อเมริกานำเข้าสินค้าจากเพนกวินกับแมวน้ำเป็นมูลค่าหนึ่งล้านสี่แสนดอลลาร์สหรัฐแม่งเฮ้ยเอาขี้เพนกวินกับขี้แมวน้ำไปขายหรือเปล่าอ้าวทั้งหมดเป็นสินค้าประเภทเครื่องจักรและไฟฟ้า มันไม่มีคนอยู่แล้วใครจะผลิตเครื่องจักรกับไฟฟ้าส่งไปให้มันวะนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลพอลคุกแมนเขาบอกว่าไอ้ทรัมป์มึงอ่ะมันบ้าไปแล้วซึ่งอัตราภาษีที่ประเทศอื่นๆเรียกเก็บจากสหรัฐนั้นที่ทรัมป์เอามาอ้างเนี่ยมันไม่น่าเชื่อถืออย่างยิ่งโดยเฉพาะอัตราภาษีนำเข้าของสหภาพยุโรปภาษีศุลกากรที่เรียกเก็บจากสินค้าของสหรัฐอยู่ต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ แต่ตารางของไอ้ทรัมป์แม่งบอก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่บ้านี่มันไปเอาตัวเลขมาจากไหนวะก็เลยไปสงสัยทีมงานผู้อวดเก่งของอีลอนมัสก์มันปั้นภาษีศุลกากรไปให้ทรัมป์ดูหรือเปล่าโอ้โหไอ้ทรัมป์ถ้ามึงมั่วแบบเนี้ยทั่วโลกเนี่ยไม่มีใครเขายอมหรอกมันต้องมีที่มาที่ไปยังบอกว่าไทยเนี่ยไปเก็บภาษีสหรัฐอเมริกาเนี่ย เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ มึงไปเอามาจากไหนเขาก็เลยบอกว่าต้องไปดูวิธีการคำนวณภาษีโต้ตอบของอเมริกามันเอาอะไรคิดไอ้หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์มันวิเคราะห์เอาไว้อย่างนี้สูตรคำนวณมันก็ง่ายๆมันเอายอดเกินดุลที่ประเทศนั้นๆมีต่อสหรัฐหารด้วยมูลค่าส่งออกที่ประเทศดังกล่าวส่งไปยังสหรัฐข้อมูล สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยพิจารณาจากปัจจัยค่าบิดเบือนต่างๆเรียบร้อยแล้วทำเนียบขาวก็เลยสรุปว่าไทยเนี่ยมีค่าเกินดุลทั้งหมด สี่หมื่นห้าพันหกร้อย ล้านดอลลาร์และมีสินค้านำเข้าทั้งหมดไปสหรัฐอเมริกา หกหมื่นสามพันสามร้อย ล้านดอลลาร์เมื่อคำนวณตามสูตรแล้วเท่ากับอัตราภาษีที่ไทยถูกเรียกเก็บจากสหรัฐอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่สหรัฐหยวนๆลดให้ครึ่งหนึ่งก็มาที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะปรับมาเป็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบบไม่มีเหตุไม่มีผลซึ่งมันส่งผลกระทบต่อผู้ส่งออกของไทยเป็นอย่างมากเขารีดรายชื่อมาสินค้ามา สิบห้า อย่างซึ่งในจำนวน สิบห้า รายการข้าวไทยนี่ซวยอีกแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือข้าวหอมมะลิด้วยโอ้โหมันเป็นหัวใจของข้าวไทยเลยเอาที่ส่งออกไปอเมริกาหลักๆที่ไทยได้เปรียบได้ดุลการค้าก็คือชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ยางรถยนต์เซมิคอนดักเตอร์หม้อแปลงไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับรวมไปถึงเรื่องสำคัญที่ว่าจะส่งข้าวหอมมะลิออกไปที่อเมริกาก็สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจไม่น้อยกว่า แปดพัน ล้านเหรียญและจะกระทบต่อเกษตรกรชาวนาซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศเราราคาข้าวหอมมะลิของไทยในตลาดสหรัฐพุ่งสูงขึ้นทันทีจากเดิม เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อตันจะพุ่งไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์ต่อตันโอ้แม่งขึ้นไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นว่ามันจะสูงเกินกว่าที่ตลาดจะรับไหวแบบนี้จำลองภาพดูสิครับว่าสินค้าชนิดอื่นๆเนี่ยถ้าส่งไปแล้วเนี่ยมันแพงขึ้นอีกโอ้โห อีกเกือบเท่าตัว พอภาษีมันแพงเท่ากับของเหล่านั้นมันก็แพงของแพงตลาดเขาก็ไม่เอาเขาก็ไปเอาของที่ถูกกว่าเราก็จะมีปัญหาผลิตแล้วก็การจ้างงานตามมาในประเทศของเราในที่สุดนะครับจะไปเอาที่อื่นที่อื่นก็โดนขึ้นภาษีเหมือนกันนะแต่อัตราภาษีมันขึ้นไม่เท่ากันนี่เรียกว่าเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งงานนี้ต้องเกิดเป็นสงครามเศรษฐกิจแน่เลยหลายประเทศทั่วโลกที่เขาไม่เห็นด้วยกับนโยบายภาษีของทรัมป์เนี่ยเขาจะทำยังไงกันดีวะเฮ้ยเขาต้องรวมหัวกันเอาคืนแน่เลยก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นประเทศใหญ่หรือประเทศเล็กนะวะบางประเทศที่เขาประเทศใหญ่เขาก็มีมาตรการตอบโต้ของเขาบางประเทศขนาดกลางเขาก็รวมตัวกันหลายๆประเทศหรือบางประเทศที่ตอบโต้ไม่ได้ก็หมอบก็มีอย่างไอ้ประเทศนกเพนกวินกับแมวน้ำนั่นไงอย่างเช่นจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้เขาตกลงจะโต้ตอบภาษีของสหรัฐร่วมกันหรือสหภาพยุโรปกรรมการของสหภาพยุโรปเขาก็บอกว่าเขามีแผนตอบโต้ภาษีของสหรัฐที่แข็งแกร่งมีแผนที่แข็งแกร่งแต่ก็ยังต้องการจะเจรจาส่วนประธานาธิบดีเอมเอมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสตราบใดที่ยังไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ อี ยู ควรระงับการลงทุนทั้งหมดในสหรัฐปัจจุบันในสหรัฐเนี่ยมีสาขาของบริษัทของฝรั่งเศสเนี่ยอยู่ สี่พันสองร้อย แห่งและจ้างพนักงานมากกว่า เจ็ดแสนสี่หมื่น คนแคนาดาก็บอกเลยประกาศขึ้นภาษีรถยนต์นำเข้าจากอเมริกา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการโต้ตอบมาตรการของทรัมป์นะครับก็ครอบคลุมสินค้ามูลค่า สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเพราะอเมริกาส่งรถไปขายที่แคนาดานะ หกหมื่นเจ็ดพัน คันต่อปีมีทั้งเจรจามีทั้งสู้แล้วก็มีทั้งหมอบกระแตอ้าวต่างประเทศเขาสู้กันบ้างเขารวมตัวกันบ้างเขาหมอบกระแตกันบ้างอ่ะมาดูประเทศไทยกันหน่อยเพราะตอนนี้ผู้ประกอบการที่ส่งสินค้าออกไปสหรัฐอเมริกากุมหัวกันกระหม่ำเรียกว่าอยู่ไม่เป็นสุขเลยงานนี้รัฐบาลไทยต้องทำยังไงนายกรัฐมนตรีของเราบอกแล้วมีแผนเจรจาแน่นอนเพราะว่าเราพร้อมเตรียมพร้อมเสมอมีคณะทำงานในการเจรจาตั้งเอาไว้แล้วต้องไปถามสองสองพิชัย พิชัยชุนหวิชระรัฐมนตรีคลังแล้วก็พิชัยนริธภัณฑ์ไอ้คนนี้รัฐมนตรีกล้วย ว่าการกระทรวงพาณิชย์ทั้งสองคนเขาบอกแล้วคณะทำงานพร้อมที่จะเจรจากับอเมริกาแต่ประเด็นสำคัญคือโทรไปเลยฮัลโหลฮัลโหลทรัมป์ไอ้ทรัมป์แม่งไม่รับสายอย่าเอ้ย หรือโทรไปผิดเบอร์เปล่าวะโทรไปเบอร์เชฟกระทะห้างหรือเปล่าหรือโทรไปเบอร์ก้องห้วยไร่แผนเจรจาการต่อรองก็มีเงื่อนไขที่จะไปยื่นเสนอให้กับทรัมป์หนึ่งไทยจะลดภาษีนำเข้าสินค้าบางรายการให้สหรัฐอเมริกาหรือไทยจะนำเข้าสินค้าจากสหรัฐอเมริกาแทนจากแหล่งอื่นเช่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ถั่วเหลืองรวมถึงเพิ่มการลงทุนด้านพลังงานในอเมริกา สอง เพิ่มปริมาณการนำเข้าสินค้าที่ยังไม่เคยนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา สาม ลดเงื่อนไขต่างๆที่เป็นอุปสรรคต่อการนำเข้าของอเมริกาคือทรัมป์นี่นะครับตอบโต้มาตรการภาษีกับประเทศต่างๆเพื่อถือไพ่อยู่ในมือเพราะเพื่ออะไรเพื่อให้ทุกคน วิ่งเข้ามาเจรจา เช่น มันจะขอซื้อ TikTok จากจีน ถ้าจีนจะมาเจรจาเขาก็กำหนดเส้นตายเอาไว้ ห้า เมษา มาถึงทางเลือกสำคัญของรัฐบาลที่จะไปเจรจา แต่เออ รัฐบาลไทยเนี่ย พวกผู้นำพวกรัฐมนตรีเนี่ย โดนแบ็คลิสต์หรือเปล่าวะ เพราะส่งอุยกูร์ไปจีนอเมริกาเขาบอกขึ้นแบ็คลิสต์คนสำคัญในประเทศไทย <laughs> คำถามก็คือรัฐบาลเราเนี่ยมีไพ่ในมืออะไรไปเจรจากับเขาเหมือนที่ทำมันมีหรือเปล่า เพราะว่าประธานาธิบดียูเครนเนี่ยยังถูกไล่ออกจากทำเนียบขาวเลยนะเว้ยไพ่ไม่พอ เราบอกว่าเราใกล้ชิดกับจีน แต่เราก็เสียดุลการค้าให้จีนอย่างมหาศาล เราได้ดุลการค้าอเมริกา จากนี้ไปก็จะเสียดุลการค้ากับอเมริกา คราวนี้ก็ต้องวัดนะครับว่าฝีมือของนายกคนลูก แล้วก็นายกคนพ่อว่าจะทำอย่างไรกับเรื่องนี้ แล้วเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมีความรู้สึกมั่นใจในการทำงานของรัฐบาลเราหรือเปล่า เอามาแลกเปลี่ยนกันนะครับ และถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน Hroyrang สตูดิโอกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆของบ้านเมืองนะครับ คิดใหญ่ทำเป็นเหมือนทุกโครงการสลัดเน่า